โอเคครับผมวันนี้ก็พบกับช่องเจ้าไข่กับเกม LINE Rangers นะฮะ วันนี้ก็อยู่กับ ID หลักของผมนั่นเองนะ โดยวันนี้เนี่ยผมจะมา สุ่มหาโคนี่เมดอีกเช่นเคยนะฮะ หลังจากคลิป ก่อนเนี่ยผมได้สุ่ม ID สุ่มทั้ง3 ID ไปเนี่ย ได้มา2 ID นะ ก็นั่นแหละครับคือ ID หลักไม่ได้นะ เป็น ID รอง ID 2 แล้วก็ ID 3 นะที่ได้ไป ทีเนี้ยคือ ผมก็ช่วงนี้มันมีแพ็คมาขายไงผมก็ได้ทำการ จัดแพ็คไป ค่อนข้างหลายแพ็คอยู่นะครับ ก็คือแล้วมันได้ตั๋วมาทีเนี้ย ตั๋วมันก็เพิ่มมาเป็น113ตั๋วนะฮะผมก็เลย มันก็มีขนาดนี้แล้วผมก็ จะมาเปิดอีกรอบหนึ่งนั่นนะครับ สุ่มลุ้นหาเจ้าโคนิเมตนี่แหละ ทีนี้ก่อนที่ผมจะไปเปิด หาโคนิเมตเนี่ยผมจะมา สุ่มไอ้เจ้าตรงนี้ก่อนเนี่ยมันจะมีแพ็คนี้ใช่ไหม ประมาณนี้ยังไม่รับด้วย รับกัน นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ สุ่มรับอุปกรณ์พิเศษ ประจำเดือนพฤษภาคมนะฮะ แพ็คสุ่มเกียร์นั่นแหละโดยมีเกียร์ประมาณนี้นะ เอาจริงเนี่ยคือผมอยากได้ ไม่ชิ้นนี้ก็ ชิ้นนี้นะครับไม่ก็ชิ้นนี้ก็ได้ชิ้นนี้ก็ได้ ขอไม่เอาชิ้นนี้ก็พอแล้วเนี่ยพูดอย่างนี้แม่งจะมานะเอาจริง ขอ อะไรก็ได้นะครับที่ไม่ใช่อันนี้ ดีหมดนั่นแหละ แล้วก็อันนี้ไม่ต้องมาก็ได้ครับ <laughs> โอเค รู้อย่างเรื่องนะฮะแล้วก็แพ็คนี้เป็นแพ็คเรื่องนะฮะก็ เอาไว้ที่หลังแล้วกันเอามาแพ็คนี้ก่อน อย่ารีรอเลยขอเด้งสัก กี่ทีดี5ทีกัน2แล้ว มา3 4กลิ้งกลิ้ง5จัดไปพี่ชายในเจลโอ้โห ไซอบจันทา ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับใช้ได้ใช้ได้ สวยๆงามเลยไม่ถือว่าเกลือนะไม่ได้ ไม้ปัดอะไรไม้ตีลูกขนไก่ ก็ไม่ถือว่าเกลือละโอเค มา อันนี้นะหีบเรื่องอุปกรณ์7ดาวเนี่ยผมว่ามันมี โดนแน่นอนแล้วก็มีลูกกวาดแล้วก็มี ของประดับต้นไม้คริสต์มาสนะแล้วก็มี หมวกกวางรูดอฟ แล้วก็เทียนคริสต์มาสไอ้2ชิ้นเนี่ยตัดทิ้งเลยฮะ อันนี้ก็ตัดทิ้งเลยได้มันไม่เก่งเท่าไหร่ ผมจะเลือกระหว่างชิ้นนี้กับชิ้นนี้ คือแม่งผมมี5ชิ้นทั้ง2อันเลย ก็ตอนนี้ก็เลือกอยู่ว่าจะเอาโดนแน่นอนหรือ เอาช่องท้ายดีช่องท้ายผมมีน้อยนะฮะ แต่นั่นแหละครับก็อยากได้อุ้ยอยากได้หมดเลยนะเนี่ย คิดอยู่ เอาอะไรดีเพื่อนๆ โดนแน่นอนมีตั้ง5ชิ้นแล้วมันก็ควรพอป่าวะ คิดหนักคิดหนักนะเนี่ย ช่องท้ายเนี่ยก็ดี อ๋อ งั้นเลือก โดนแน่นอนนะฮะ มา เรียบร้อยธนูคิดมาศักดิ์สิทธิ์เป็นของผมแล้ว โดนแน่นอนเป็นชิ้นที่6นะหมายถึงไอ้ธนูจะเป็นชิ้นที่6ก็มาอัพเกียร์กันเลย สุดยอด มา ล็อกไว้แล้วก็ย่อยคาถาไป มันล้นคลังนะคาถาเนี่ย รู้สึกว่า ไม่ได้จำเป็นแล้วครับช่วงนี้ มา ก็สร้อยอบจันทรา option ก็ไม่ได้แย่มากนะแต่ว่า ไม่ได้ดีมากเปลี่ยนจากถ้าเปลี่ยนได้เนี่ยจะเปลี่ยนจาก อัตราแม่นยำของทักษะเนี่ยเป็นแบบ ต้าน skill ก็ได้นะ หลบต้านอะไรเงี้ยช่องท้ายของสายไหวพริบ มันจะดีกว่านี้ แต่นี้ให้มาแค่หลบก็ไม่เป็นไรนะ ก็ถือว่าดีนะครับดูก่อนว่าผมมีเท่าไหร่ สร้อยอุบจันทราตอนนี้มี4อันนะครับเนี่ย มี4อันก็ถือว่าดีเลย แล้วก็มี เจ้าธนูคิดมั่นเนี่ยมีทั้งหมด6อันนะฮะอยู่ไหนล่ะ6อัน โหใส่แม็กทุกอันเลยวะ นะฮะ ก็เกียร์มันได้ใช้อ่ะ ทำไงได้ ก็ประมาณนี้นะครับ เกียร์โดนแน่นอนไอดีนี้ก็เยอะอยู่นะครับ แต่ก็ อย่าพูดถึงเกียร์เลย เดือนนี้ผมไม่น่าเปิดนะฮะผมเห็น rate แต่ละคนเปิดแล้วผม มี2ชิ้นแล้วพอละมันเปลืองนะฮะ ดูจากสภาพการเปิดของแต่ละคนก็ ตามนั้นแหละ <laughs> ไอดีนะไอดี3ยังได้อยู่มา ตอนนี้ต้องการโคนิเมตเดี๋ยวได้มาปุ๊บปั้นแม็กเลย พี่หน่วง ยืนข้างพี่หน่วงไปมาเลย มี113ตัวต้องเปิดให้ได้โคนิเมตมาเลย จัดมาครับ ทีแรก บึ้มโอ้โหรอบแรกก็โดนใบเหลืองเลย ใจเย็นครับผม จัดมารอบสอง ว่าไงครับพี่ หมุนติ้วหมุนติ้วมาเลย วืบโอ้โห เลื่อนน้ำแข็งนะฮะดีนะไม่เลื่อนโอ้โห ผมเข้าเกมเป็นไอ เซลลี่พาเฟ่9ดาว พอ2ไอดีก่อนก็เข้าด้วยอันนี้ก็สุ่มได้อะ มา รอบที่3โอ้โห ใช่ไหมเนี่ย มาครับ มาต่อมาต่อ ต้องค่อยๆสุ่มไปนะเอาจริงตัวอย่างเงี้ยผมไม่ชอบกดข้ามเท่าไหร่มันรู้สึกว่ามันดวงกากกว่าเดิมนะ โอ้โห ตัวนี้ก็ กากนะแต่ผมก็ปั้นแม็กไปแล้ว น่าจะใช่นะหรือเปล่าวะจำไม่ได้เหมือนกัน Work from home <laughs> เท่ดีนะการออกแบบ อันนี้จอนนะ ตัวมันโห ตั้งแต่ยุคไหนแล้วโอ้ยอย่างชอบเลย มา ไม่รู้ว่าอนาคตจะมีตัว7ดาวมาเพิ่มไหมนะครับ นั่นแหละดารุมะก็เก่าแล้วครับเก่าเป็นชาติแล้วตัวพวกเนี้ย ใช้งานไม่ได้นะครับ บางแล้วบางเป็นกระดาษเลย มาหน่อยโอ้โหผีจีนตัวนี้ก็กากแล้วฮะการบินไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนี้ยุคของบินดูเนี่ยกันไม่เคยได้หรอกหมากรุกยังเหนื่อยเลย เอาจริง นะครับ มาต่อ บึ้มโอ้โหเลือดร้อนกูจะร้อนแล้วเนี่ยแม่ง เฮ้ยมาหน่อยดี ตลกไหมเนี่ย ตลกไหมเนี่ย ฮัลโหล มา ให้ชื่นใจหน่อย โอ้โหโตขึ้นเดี๋ยวพักก่อน เฮ้ยหายใจหายใจหายใจมาตู้นี้บ้าง พี่หน่วงช่วยผมไม่ได้เนี่ยพาเฟ่ช่วยผมได้เข้าเกมมาเป็นพาเฟ่เนี่ยก็ต้อง เปิดตู้พาเฟ่เนาะ มาหน่อยมาหน่อยพี่ชาย ปึ้มโอ้โหเลสเอ็ดเวิร์ดคิงแคปเนี่ยโอ้โห อยากปั้นแม็กอยู่นะมันเอามาเล่นหอคอยได้นะเอาจริง ปั้นไปเรื่อยเอาจริงชอบปั้นตัวพวกนี้แหละ <laughs> สุ่มไม่ได้ไง สุ่มไม่ได้ตัวดีๆไง ขอร้องมาหืดเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ยไอดีหลักเนี่ยมันไม่ได้ตลอดเลย มา หน่อย ปึ้มโอ้โคนี่ขอโคนี่เนี่ยขอโคนี่เมดมันยากแล้วมันตาอ่อนๆผมเนี่ยผมอยากได้ปะ อยากเอามารีวิวแล้วอยากปั้นแม็กแล้วเฮ้ย กบม่วงก็มีเนี่ย อุ้ย พี่หน่วงค่อยขอตัวข้างๆได้ไหม เรียกเพื่อนข้างๆมาหน่อย ขอร้องอ่ะขอเล็กตัวข้างๆมาเถอะนะฮะ พี่หน่วงมาไป มา โอ้โห ข้างอะไรไปส่องกระจกมาเหรอไปเอา <laughs> ขอตัวข้างๆพี่ชายข้างไหนวะข้างขวาข้างขวาของคุณ ถูกต้อง มาหน่อยโคนิเมต โอ้โหฮิเมะตอนนี้พีร้อยแล้วฮิเมะพีร้อยแล้วไม่เอาแล้ว จริง มาหน่อยมันไม่อยากเสียอะไรเยอะป่ะ ตัวมันก็ มา โอ้โหเทพีวีนัส รู้ว่าเป็นโคนี่เอาโคนี่อีกอันหนึ่งได้ไหมล่ะ ขอได้ไหม ไปดวงดีกับ ตัวหน่อยไอดีเนี่ย เดือนที่แล้วก็สุ่มโอ้ยเหนื่อยอะ เหนื่อยสุ่มมาก ขอครับขอโคนี่ <laughs> มาหน่อย ปั๊บ อ๋อไอโคนี่จริงนะแต่ไม่ใช่โคนี่เมด มาโคนี่เมด รู้ว่าโคนี่มีในเกมเยอะเนี่ยก็ขอโคนี่เมดหน่อย ปึ้มโอ้ย กูจะรั่วเลย มา3รอบสุดท้ายแล้วก็เราก็จะถ้าไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องใช้เพชรนะฮะ ก็อยากได้จริงนะ ใจรักขนาดไหนโอ้แมวกวักทองคำ มา เละตอนนี้เละอีกแล้ว เกลือตลอด โอ้โห โคนี่ชมพู ไม่เอา <laughs> ขอเนี่ยขอได้ไหม ตัวเดียวเนี่ยไอดีเดียวเนี่ยเหลือไอดีสุดท้ายเนี่ย มันจะได้กับเขาไหมเนี่ย ถ้าไม่ได้ผมดองตั๋วไปโคโลโบแล้วเนี่ยโอ้ย ดองตั๋วโคโลโบครับแต่ก็ มีเพชรอยู่600สุ่มได้2รอบ มาให้ชื่นใจหน่อย มาให้ชื่นใจหน่อยคนนี้เวทจัดไป300แรก มันจะมาหรือเปล่า มา บึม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  บัมโอ้โหเจสสิก้า เจมส์นักเวท เทพยุทธ ฮันนี่ โอ้โหโคนี่โอ้ยโอ้โหนี่รูปแรกดูดิ เกลือจัดโอ้โหกูจะหลุดว่ะ มา รอบสุดท้ายของคลิปนี้ เกลืออีกแล้วเหรอไม่เกลือครับรอบนี้ได้แน่นอน จัดมา ขอร้อง ปึ้ม2 3 4 5 6โอ้โห เรียบร้อย เกลือแดก กระผมไม่ได้อีกแล้ว มา50เฮ้ยดูสุ่มเกียร์ดีวะ40เพชรเนี่ยเฮ้ยสุ่มเกียร์สุ่มเกียร์ โหนี่ช่างแม่งนะ ไม่สนละ ไม่ได้ก็ไม่เอาเอาเกียร์ดีกว่าเกียร์ได้โลกแตกเลยไหม มา อ๋อแซ่สายฟ้าไปไกลๆเลยวะ มากบดีกว่า ไปเรื่อยสุ่มไปเรื่อยแล้วคลิปนี้ กบยิงได้ตัวเดียวอ่ะดูดิคิดอ้าวเห็นไปเนาะ นี่พี่หน่วงมา2ตัวมาทำซากอะไรวะ ไหม ก็ มาไปบัฟวิ่งเหรอไม่ หรอกมั้ง ไม่ได้ปั้นให้ดูหรอกครับ <laughs> ไม่ได้ปั้นให้รีวิวให้เราให้ดูหรอก ตัวมันกำนะฮะ ไปหาปั้นมาใช้เลย ทะลุก็ไม่ทะลุนะครับ ผีชีพ2ตลกว่ะ อันนี้กบมีเท่าไหร่แล้วเนี่ย เฮ้ยกบมี19ตัวว่ะ ปั้นอะไรดีวะ ช่างมันเถอะนะมา คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะ ก็ผลประกอบการก็เกลือนะครับเกลืออีกแล้วเกลือซ้ำเกลือซากครับไอดีหลัก โหถ้าได้มาเนี่ยเอามาเล่นให้ดูเลย แต่แบบไม่ได้ ออกยากเลยวะไอดีหลักเหมือนมันรู้ว่าไหนดีอันดีไหนเติมไม่เติมเนี่ย ครับก็ประมาณนั้นแหละ ไอดีนี้โอ้ยจะหลุดมา เนี่ยมันได้เนี่ยมันแล้วก็มันได้เนี่ยแต่มันไม่ได้นี่เนี่ย ส่วนตัวมองว่ามันกลางๆนะมันยังไม่เก่งแบกทีมขนาดนั้น แถมเป็นแร่เนืดเอ้ยแถมเป็นตัวเนืดดิ ท็อปตำนาน เขาใช้กันไหม ลุงยุทธ น่าจะใช้ไหมวะ เฮ้ยใช้ฟิชเชอร์กันแล้วเหรอ น่าสนใจอยู่ เหมือนจะปั้นไหม <laughs> แต่ยังไม่ลองใช้ อ๋อ อันนี้ก็ยังไม่มีนะน่าจะยังไม่มี โอเคหมายถึงเนี่ยโอเค ยังไม่มี ยังไม่เห็นในทีมป้องกันนะเอาจริง เหมือน ไม่รู้ดิ เฮ้ยนี่ไงก็เจออยู่มีอยู่ แต่ก็ มันอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะเอาจริง แต่ที่สุ่มเพราะอยากเอามารีวิวเฉยๆข้ามก็ได้นะเอาจริงข้ามแม่ง หัวร้อนนี่ ประมาณนั้นนะบ่นอยู่นั่นแหละมาคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่รับชมจนจบขอบคุณที่รับชมการเกลือของผมแล้วก็ อย่ามาเกลือ แบบผมเลยนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ subscribe บ๊ายบายจุ๊กกู้